สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ คิว แอนด์ เอ TALK TOOL นะฮะ และในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหลักการทำงานและวิธีใช้งานของมัลติมิเตอร์นะฮะ และที่นั่งตรงนี้ครับก็คือ Technical Engineer จาก HIOKI นะฮะ แบรนด์เครื่องมือวัดไฟฟ้าอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับเชิญแนะนำตัวอีกนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออิดชื่นแสงเนตรนะครับ มาจากฮิโยกิไทยแลนด์ครับผม
อืมครับ เรามาเข้าเรื่องดีกว่านะฮะมัลติมิเตอร์เนี่ยมันมีที่มาอย่างไงอ่ะ
ครับผม โอเค ก็สำหรับมัลติมิเตอร์นะครับพี่
ครับ
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยเอ่อได้ได้มีการคิดได้มีการคิดค้นแรงดันกระแสหรือว่าความต้านทานและและพารามิเตอร์อื่นๆนะครับ แต่ว่าอ่าในอดีตเนี่ยพอพอพอมีการใช้งานกันเนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาใช้เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่บ้าง
อืม ครับ อืม
อย่างเช่นว่าอ่ากระแสที่เขาใช้เนี่ยมีค่ากี่แอมป์
ครับ
โวลเตจที่เขาใช้เนี่ยมีค่ากี่โวลต์อะไรอย่างนี้
คือสมัยก่อนคือมันใช้หลายเครื่องใช่ไหมใช้หลายๆเครื่องแล้วมาวัดแล้วมันไม่สะดวกใช่ไหม
อ่าใช่ ครับผม
เขาก็เลยเอาหลายๆค่ามารวมกันเป็นเครื่องเดียว
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ก็เลยให้มันใช้งานง่ายขึ้น
ใช่เขาก็เลยเรียกเครื่องนั้นอะว่ามัลติมิเตอร์อ่าครับผม
มัลติ อื ม ถ้างั้นอ่ะมัลติมิเตอร์มันมีกี่แบบบ้างณตอนนี้นะ
อ่าก็คือปัจจุบันเนี่ยมัลติมิเตอร์มีอยู่สองแบบหลักๆเนาะอ่าอย่างแรกคืออนาล็อกมัลติมิเตอร์ก็คือว่าอนาล็อกเนี่ยอ่าจะเป็นแบบเข็มการแสดงผลแบบเข็ม
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบดิจิตอลมัลติมิเตอร์ก็คือแสดงผลเป็นตัวเลขสามารถบ่งบอกค่าที่แม่นยำได้เลย
ครับ อ๋อก็จะสะดวกขึ้นเนาะจากเป็นแบบเข็มที่ต้องมากะด้วยตาเนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วก็ให้เป็นตัวเลขโชว์ปึ้งเดียวอ่านค่าง่ายๆเลย
อ่า ใช่ใช่อืม
อ๋อ แล้วถ้าถ้าให้เลือกระหว่างเป็นแบบเข็มกับดิจิตอลเนี่ยถ้าทางด้านความแม่นยำในการวัดอืมแบบไหนจะดีกว่ากัน
อืม อืม ก็แน่นอนครับในเรื่องความแม่นยำในการวัดเนี่ยแบบ
ครับ
แบบที่เป็นดิจิตอลจะต้องแม่นยำกว่าอยู่แล้วอย่างเช่นว่าอ่าแบบเข็มเนี่ยครับตรงตัวจอมันอ่ะพี่พี่พี่ต้องใช้สายตามองเองว่าค่าที่ได้มันเท่าไหร่
อาจจะ เรามองเห็นแบบนึงแต่อีกคนนึงอาจจะมองเห็นแบบนึงใช่ไหม
ใช่ อ่าสมมุติว่ามองตรงมองซ้ายมองขวาเนี่ยก็อาจจะได้ค่าคนละค่ากันใช่ครับผมใช่
ค่าคนละแบบ นี่แหละนะฮะคืออันดับแรกนะแบบเข็มดิจิตอลมันต่างกันอย่างนี้นะฮะคือความแม่นยำในการมองค่านะครับ
อืม อืม ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเลือกซื้อล่ะ
อืม
เลือกซื้อมัลติมิเตอร์สักเครื่องหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะไปซื้อมัน
อ่าโอเคสำหรับการที่เราจะเลือกซื้อมัลติมิเตอร์สักเครื่องหนึ่งครับอย่างแรกที่เราต้องรู้เลยว่าก็คือว่าเราจะเอามัลติมิเตอร์ไปใช้ในงานแบบไหน
อืม
อ่าอย่างเช่นก็มีหน้างานเป็นใน lab อะไรพวกนี้ครับพี่แต่ว่าอย่างที่สองที่เราต้องรู้ก็คือพารามิเตอร์ที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างอย่างเช่นวัดความต้านทานวัดแรงดันวัดกระแส
ครับ
อันนี้ตัวอย่างนะครับประมาณประมาณนี้
ครับก็ต้อง รู้ก่อนว่าต้องไปวัดอะไรก่อนเนาะถึงจะเลือกซื้อมันได้
ใช่ครับผมอืม
อ๋อแล้วทาง HIOKI นะครับ เครื่องมัลติมิเตอร์ของ HIOKI เนี่ย
อืม
มีจุดเด่นที่แบบเป็นข้อดีของ HIOKI เลยแบบข้อจุดแข็งของเราเลยอะ
อ่าจุดแข็งของเราเนี่ยอ่าถ้าให้พูดโดยรวมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับด้านความปลอดภัย
อืม
ใช่ คือมัลติมิเตอร์ของเราเนี่ยอ่าแน่นอนว่ามันต้องมันต้องสามารถวัดค่าต่างๆได้ตามฟังก์ชันของแต่ละรุ่นอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแต่ว่าอ่าเรามีเรามีความปลอดภัยในเรื่องของสมมุติว่าเวลาพี่เอาไปวัดอย่างเงี้ยอ่าถ้าเป็นมัลติมิเตอร์ยี่ห้ออื่นอาจจะมีความเสียหายได้ถ้าพี่ทำทำอะไรผิดพลาดแต่ของเราเนี่ยมีระบบความปลอดภัยก็คือ
มี safety ที่แบบ number one เลย
อ่ามีระบบ safety ให้ครับผม
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นก็มีอ่า อ่าอย่างเช่นเวลาพี่ไปวัดความต้านทานใช่ไหมครับพี่
ครับ
ความต้านทานเนี่ยปกติแล้วพี่ต้องวัดเป็นตัว component เป็นออฟไลน์ก็คือเอาตัวเอาตัว component มาวัดเลยแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไปเผลอเอาเอาเอาไฟไปต่อเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นมัลติมิเตอร์ยี่ห้ออื่นอาจจะมีความเสียหายได้แต่ของเราเนี่ยก็มีมีการ
ครับ อืม
protect มี protection ให้
อืม
หรือถ้าเกิดว่า อ่า อ่าสเปคสเปคของไอ้มัลติมิเตอร์เนี่ย แล้วเราจ่ายไฟเข้ามาเกินอย่างเงี้ยมันก็จะมีการมี
ครับ
warning หรือ
มีแจ้งเตือนก่อนเนาะ
อ่ามีมีมี warning หรือว่า อ่าถ้าเกิดมัน over จริงๆ ก็จะมีตัวฟิวส์ข้างในฟิวส์จะขาดก่อน
ตัดอ่าคือครับ
จะไม่มี damage สำหรับตัวเครื่องอะไรเงี้ยครับ ใช่
เอาเป็นว่าของ HIOKI นะฮะ
อืม
มีฟิวส์นะครับตัดก่อนที่จะมีปัญหานะฮะและที่สำคัญที่ผมพอทราบมาเป็นฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน
ใช่ใช่
low pass filter ใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
ฟังก์ชันเนี้มันเป็นฟังก์ชันอะไรครับ
โอเค low pass filter นะครับอ่าต้องเข้าใจก่อนว่าสมมุติว่าอย่างอย่างอย่างไฟบ้านเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยเป็นไฟอ่ากระแสสลับเนาะ
ครับ อืม
อ่าคือสัญญาณที่มาเนี่ยก็จะมาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะเป็นคลื่นอย่างนี้
เป็นคลื่นเป็น wave เป็น wave เป็น wave ขึ้นลง
อ่า ถ้าเกิดว่าอ่า เป็นคลื่นที่ไม่มีไม่มี noise เนี่ย
ไม่มี noise
อ่ามันก็จะเป็นคลื่นที่สวยงามอย่างนี้ ถ้ามันมี noise มันจะเป็นหยักๆอย่างนี้
ยืดอ่าอยากจะ
อ่า low pass filter เนี่ยของทาง HIOKI เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ตัด noise พวกนั้นออกไป ซึ่งทำให้ค่าที่วัดเนี่ยเป็นค่าที่แม่นยำ
อืม
อ่าครับผม
เอาเป็นว่า HIOKI นะเขาจะมีฟังก์ชัน low pass filter นะฮะ
อ่าครับ
ช่วยกรองความถี่ให้ค่าเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นเมื่อมี
อืม
noise แล้วถ้าอย่างที่ผมพอทราบมาเนาะ เครื่องมัลติมิเตอร์เนี่ยบางรุ่นบางยี่ห้อก็ไม่มีบันทึกค่า
อืม อืม
แล้วของทาง HIOKI มีไหมครับ
หมายถึงว่าการที่บันอ่าบันทึกค่าในตัวใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่บันทึกค่าการวัด
มีครับของทาง HIOKI เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่น High End ของเราเนี่ย
อืม
เราจะสามารถบันทึกค่าได้ในตัวมัลติมิเตอร์ได้เลย สามารถกด save ได้เลย
อืม
แล้วก็สมมุติว่าอ่ะพี่ไปวัดหน้างานมา แล้วก็พี่กลับมาที่ออฟฟิศ พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ้ยพี่ลืมจดหรือเปล่าอ่าพี่สามารถกดดูได้เลย
อ่า เลือกเวลานั้นเมื่อวันที่ไหร่ไปดูมาแล้ว
อ่าครับผมใช่เป็นแบบมันจะเป็น Data ว่า Data ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยครับสามารถกดดูได้เลยอ่าอันนี้ถ้าถ้าตัวเมมเนี่ยจะได้เป็น
Data
สี่ร้อย Data ครับพี่
สี่ร้อย Data
อ่าครับผมเป็นสี่ร้อย Data ใช่ครับใช่จะเป็น
ของของเขาเลย
internal memory ครับ
สำหรับนะฮะใครที่กำลังเลือกนะฮะซื้อมัลติมิเตอร์อยู่นะครับหวังว่านะข้อมูลที่เราได้คุยไปนะครับจะเป็น
อืม
หนึ่งตัวเลือกนะครับในการพิจารณาการเลือกซื้อนะครับ